คุณโรบี้ครับผมมีลำโพงมอนิเตอร์ถึง
ครับ
2 คู่เนี่ยคุณแนะนำ monitor controller ตัวไหนดีครับในการใช้งาน
ครับ ตัวนี้นะครับ Heritage Audio RAM 1000 ตัวนี้สามารถที่จะสวิตช์ลำโพงได้ 2 คู่ และก็ปรับความดังรวมทั้งมีโหมด dim นะครับ โหมด mute โหมด mono ให้ใช้งานด้วย
ครับ
เรียกว่าเป็น Monitor Control ได้ที่สามารถควบคุมได้ 2 คู่เลย สวิตช์ไปมาได้แบบรวดเร็วเลย สะดวกด้วย
จริงๆ Monitor Controller เนี่ยจำเป็นไหมในการใช้งานในการทำเพลง
เรียกว่าจำเป็นเพราะว่ามันเร็วกว่า
ครับ
เพราะว่าตอนที่เราทำเพลงอยู่เราอาจจะอยากจะ mute เสียงเลยอยากจะฟังแบบ mono อยากจะลดสัญญาณเสียงลงมา dim สัญญาณลงมานะครับหรือว่าเพิ่มลดเสียง
ครับ
นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ตัว Monitor Control ในการควบคุมได้แบบรวดเร็ว บางทีเราอาจจะมี Audio Interface แต่ว่ามันมี output ชุดเดียวเราต้องการจะใช้ 2 ชุด เขาเรียกว่าใช้ Monitor Controller เนี่ยสะดวกกว่า
แล้วฟังก์ชันของ Heritage RAM 1000 เนี่ยมันเป็นยังไงมีอะไรพิเศษบ้างครับอยากให้คุณล็อบบี้ช่วยอธิบายแนะนำหน่อยครับ
ครับ ฟังก์ชันพิเศษที่มีความพิเศษกว่าตัวอื่นในท้องตลาดนะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันบลูทูธมาให้
มีบลูทูธ
ปกติเราจะเห็น Input 1 2 นะครับแต่นี้ก็คือมีแยกที่เป็นบลูทูธมาให้ด้วยนะครับ
ครับ บลูทูธสามารถเลือกนามสกุล
แล้ว เรียกว่าตัวนามสกุลเนี้ยมันจะเป็น auto
อ๋อ
มันจะบอกเราว่าตัวไฟล์ที่เรา playback อยู่เนี่ยมันเป็นโค้ดของอะไร
ครับ
สมมุติเราเปิด Apple Music มันก็จะเป็น AAC
อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้ก็คือเป็นนามสกุลไฟล์ที่เรา stream อยู่ ที่เรา stream อยู่ในขณะนั้น
MPC นี่ก็จะเป็นนามสกุลไฟล์บลูทูธแบบ HD
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็จะมีสัญญาณไฟบอกว่าเป็นไฟล์แบบไหน
ครับ
คุณภาพแบบไหนอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ก็เป็นเสาสัญญาณ ตัวนี้ส่งสัญญาณได้ไกลด้วย
แถมเสาสัญญาณให้ด้วย
อันนี้จะเป็นเสาสัญญาณ
ครับ
สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ในระยะที่ไกลได้คือไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ๆก็ได้อยู่ในละแวกนี้อยู่ในห้องนี้ได้หมดเลยครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันพิเศษของตัวนี้
มีฟังก์ชันอะไรอีก
สามารถจะสลับฟังระหว่าง Input 1 แล้วก็บลูทูธได้
ครับ
ในการเทียบ reference ก็ได้นะครับ ฝั่ง Input เนี่ยมี 2 Input เราสามารถจะต่อจาก interface 2 ตัว หรือว่า interface ตัวเดียวที่เป็น 4 out นะครับ เอา 1 2 อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ อาจจะเป็นฟังเสียงฟังเพลงจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ซอสที่เป็น Input 2 เนี่ยออกจาก out 3 4 ฟังเป็น DAW output เอาไว้เช็ค mix ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
สะดวกสบาย
ได้ ครับสลับได้อย่างรวดเร็วเลย
ส่ง output ก็ได้ลำโพงถึง2 คู่
ใช่เลือก
ตามที่ผมต้องการเลย
เอา Input 1 ไปออก Output 2 ก็ได้
ครับ
อะไรอย่างนี้เราแล้วแต่มันจะ routing ได้แบบอิสระนะครับ นี่คือข้อดีของมัน
งั้นมาดูที่ Master Level ผมชอบมากเลยตัวนี้คือดีไซน์มาให้เหมือนคอนโซลเลยนะ
ครับ ครับ
การบิดการ select ต่างๆนะครับผมมีฟังก์ชันอะไรอีก
ครับ
mono
mono ครับตัวนี้ ใช้งานหลักกับคนที่เช็ค
mute
mix เช็คอะไรอย่างนี้
เช็ค mix
ใช้ mono นี่จะสลับฟังแบบตลอดเลยบ่อยครับ แล้วก็ปิดเสียง dim เสียง dim เสียงลงมา
ต่อมาครับผมอยากรู้วิธีการเชื่อมต่อแต่ละฟังก์ชันต่างๆแต่ละการใช้งานต่างๆรวมถึงช่องหูฟังด้วยว่ามันเชื่อมต่อยังไงบ้างอยากให้คุณล็อบบี้แนะนำครับผม
ครับ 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 เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลย
ครับผม
ว่าเป็นไง
ยังไงบ้างครับคุณล็อบบี้
ครับผม
มีอะไรบ้างครับ
ดูในส่วนของ Input ก่อนนะครับ Input มันจะมีแบบ
ครับ
XLR นะครับที่เป็น Combo เสียบ
อือฮึ
TRS ได้นะครับ
ครับ
Input 1 แล้วก็ Input 2เนี่ยเลือกเป็น TRS อย่างเดียวนะครับ
อ๋อมันเลือกเป็น Line In ได้ด้วยเหรอ
ตัวนี้มันเป็น Line In เหรอครับ เสียบ Line In เนี่ยแล้วใช่
แต่ว่ามันเลือก
อันนี้คือระดับเสียงของมันใช่ครับ
ตัว ระดับเสียงได้
เราสามารถเสียบ XLR แล้วก็ปรับระดับเสียงนะครับ มีบวก 4 dBu แล้วก็ลบ 4 ก็แล้วแต่ว่า
อืม
interface เรา calibrate แบบไหน
ครับ
ถ้าเราส่งสัญญาณที่เป็นไลน์บวก 4 dBu มาก็กดเป็นบวก 4 ถ้าส่งสัญญาณลบ
ครับผม
10 มาก็กดเป็นลบ 10 ครับ มันจะได้ calibrate มิเตอร์ของ output ที่ส่งจาก interface ที่ส่งจากคอมพิวเตอร์เรากับมิเตอร์ตรงนี้มันจะได้เท่ากันครับผมในส่วนของ input นะครับเสียบเป็น TRS ก็ได้นะครับ เลือกเอา in 1 in 2
ข้างบนเป็น XLR Combo อยู่แล้ว
ใช่เลือกได้ครับ
เลือกได้
ตัวนี้จะเป็น headphone แล้วก็ต่อ headphone นี้
ช่องเสียบหูฟัง
ครับ ข้างล่างก็จะเป็น power เป็นไฟเลี้ยง
ตัวนี้ หูฟังนี่ control แยกกับ Master Volume ไหมครับ
ใช่ครับมี volume ข้างบนแยกกันครับแยกความดังกันเลยครับ
อ๋อแยกกัน
ปิดมอนิเตอร์แล้วก็เปิดเฉพาะ headphone ได้
ได้เหมือนกัน
แยกกันเลย
นะครับ
power ครับ power ก็ใช้ไฟ 5 โวลต์แบบเป็นอะแดปเตอร์ USB ปกติเลยใช้ได้หมดเลยครับที่เป็นครับ 1 แอมป์ก็ได้
อ๋อ คือมีแถมมาให้อยู่แล้ว
2 แอมป์ก็ได้ได้หมดเลยครับ
ครับผม
โอเคในส่วนของ output นะครับก็จะมีสวิตช์เหมือนทางฝั่ง
เอาพูด
input เลยนะครับเลือกเลเวลของความดัง
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
ครับผม
เราอยากจะเอาไปต่ออะไรต่อมอนิเตอร์เรากดลงไปนะครับ
ครับ
สัญญาณมันก็จะอยู่ในระดับของมอนิเตอร์นะครับ กดออกก็เป็น
ครับ
recording เราสามารถเอา output ไปเข้า interface ได้ในกรณีที่เราต้องการเสียบ input แล้วมาโผล่ output นี้ แล้วก็ควบคุมความดังนี้เรียกว่า
ใช้ได้หลาย
output ได้ 2 แบบ
ใช้แบบได้หลากหลายรูปแบบในการทำงาน
ใช่ครับ
เป็น multifunction เลย
ตัวนี้ก็เป็น output 1 เป็น XLR อย่างเดียวนะ
ครับ
output 1 แล้วก็ output 2 เป็น TRS อย่างเดียวก็สวิตช์อยู่นี้เลือกเรื่องของคู่ประมาณนี้
TRS ประมาณนี้
ประมาณนี้
โอ้โหเห็นรายละเอียดแบบนี้แล้วครับคุณล็อบบี้ผมอยากจะใช้มากเลยครับ
ครับ
แล้วผมว่ามันเหมาะกับการใช้งานใน Studio Monitor ของเรานะครับหรือจริงๆก็ใช้ได้ทุกที่ที่มีลำโพงหลายๆคู่หรือมี interface ที่ต้องการที่จะนำมาใช้กับตัวนี้
ครับ
Monitor Controller ตัวนี้ครับผม
ใช่ เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการควบคุมลำโพงแบบ real ๆหน่อยไม่ได้แบบอยากจะปรับ interface หรือว่าปรับมอนิเตอร์ในปรับเสียงในโปรแกรมในซอฟต์แวร์ ตัวนี้สามารถที่จะตั้งวางบนโต๊ะแล้วก็กดปุ๊บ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 ได้เลย
เรียกว่า Heritage รุ่นนี้มีรายละเอียดที่ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับแล้วใครถ้าอยากแบบว่าไม่อยากแบบใช้ฟังก์ชันอะไรเยอะประหยัดหน่อย
ครับ ครับ ประหยัดหน่อย ไม่ได้อยากใช้บลูทูธไม่ได้อยากใช้ headphone amp
ใช่
เรียกว่าใช้เป็น passive 100% ได้
ตัวนี้ก็เป็นHeritage Audio Baby Ram อีกตัว หนึ่ง
Baby RAM ครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงเลยครับเป็น passive
นะครับ 2 in 2 out เหมือนกันเป็น Passive แล้วก็มี
ครับ ครับ
Knob Control เหมือนกันนะครับผมครับและนี่ก็คือความพิเศษของ
ครับ
Heritage Audio RAM 1000 นะครับถ้าใครสนใจสามารถ inbox เข้ามาได้ไหม
inbox เข้ามาที่เพจหรือว่าทักไลน์มาได้
หรืออยากจะมาลอง
เดินทางมาลองกันที่
นะครับ
Kimleng Audio ได้
นะครับผม
ลองปรับลองหมุนลองดูว่าตัวไหนเหมาะกับเรา
ครับผมขอบคุณครับ